แลงเนาะค่ะเนาะ จุดธูปยามมื้อแลงว่าระหว่างรอเลขตำลาวนี่กว่าซัวสิฮอดวันจันทร์เลขมงคลวันจันทร์ ก็เลยขอไปหยิบลอตเตอรี่เอารางวัลที่หนึ่งว่าซั่นปู่สิงาสิให้รางวัลใดบอกลูกแน่ลูกสิไปซื้อว่าซั่นขอเมื่อคืนนี้ขอเขียนเขียนเนาะค่ะปรากฏว่าเพิ่นเขียนให้แดงจึ่งครึ่งเลยเป็น เลขรางวัลที่หนึ่งหกตัวเนาะค่ะ ฝันเมื่อคืนนี้ก็ก่อนที่จะได้เลขนั้น ฝันว่าไป ไปเมืองใดบุนี่บ่เคยไปจักเที่ยไปเที่ยวต่างบ้านต่างเมืองเมื่อคืนนี้ ไปแล้วไปได้หมู่ใหม่ค่ะได้เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่มีผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคนเนาะค่ะ ผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคน จังว่าคือเป็นจังซี่ผู้ชายสองผู้หญิงสอง เบิกทรัพย์ก็เลยว่า เอาเล่นกันอยู่เบิดคืนว่าสั่น บาดนี้ข่อยสิเมื่อแล้วเด้ว่าสั่นข่อยขอเบอร์โทรเจ้าไว้แน่ว่าสั่น เพิ่นได้เขียนใส่กระดาษแดงจึงครึ่งแต่เบอร์โทรมีหกตัวเท่านั้นเนาะค่ะ
อืมเพิ่นให้หกตัวเลยเหรอครับ
เพิ่นให้หกตัวเบอร์โทรนะมีมีเลขหกตัว เพราะว่าเลขสุนี้ขอเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกแหมกันยายนสองห้าหกเจ็ดแหม
อืม
ก็เลยฝันได้ไปเที่ยวฝันเมื่อคืนนี่ ฝันหลายรอบอยู่หันบ่คันได้อันนั้นจักเที่ย บ่ได้เลขบัดมาฝันรอบสุดท้ายจังได้เลขรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก่งก่อนเด้อ เพราะว่าตื่นมาบ่คันได้จดไว้แต่ว่ามันจำได้นะ ขอเลขรัฐบาลไทยประฝันได้หกตัวเมื่อคืนนี้ อันนี้เป็นความฝันเด้อจ้าเป็นแนวทางสำหรับผู้จะไป สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดวันที่สิบหกกันยายน สองห้าหกเจ็ดเนาะ แต่ว่าในความฝันนั้นให้เบอร์โทรให้หกตัว เป็นหมู่ใหม่มาใหม่แสดงว่าเลขสิบ่ออกตัวเก่าบ่หรือจังใดซั่นเด้ หมู่มาหาหมู่ใหม่แต่ว่า ผู้หญิงสองผู้ชายสองบ่ทันได้เฒ่าเด้เป็นวัยรุ่นอยู่ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะเนาะ
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
อืม
อืมมาบอกรางวัลรางวัลที่หนึ่ง <laughs> สุดยอดเลย
ฮอดรางวัลที่หนึ่งพุ่นแล้ว
เออ
นะคะบอกเลขบอกตัวล่างพร้อม
อืม เนี่ย โอ้
อืม
ผมมีล่างด้วยเหรอครับ
มีล่างนำแหม
สี่สี่
เพิ่นสิเขียนให้จั่งซี้เบอร์โทรเบอร์โทรสิ้มีหกตัวแล้วก็จะเป็นจั่งซี้แหมฝันเมื่อคืนแหมเดี๋ยวใส่เบอร์โทรไว้เอาก่อน
โอ ลมแรงมากเลยนะครับ
อืมแต่ว่าสามตัวหั้นสิตัดออกให้อยู่ในนี้แล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าเมื่อคืนฝันฝันแล้วมันจื่อได้ก็งงอยู่ว่าเลขหกตัวน่ะมันเป็นหยังมันมันเลขอันเบอร์โทรศัพท์เขามันคือมีหกตัวหกตัวแล้วก็มันแดงแหมเพิ่นเขียนใส่กระดานให้แล้วก็เขียนหกตัวหกตัวแล้วมาเขียนเลขสองตัวข้างล่างให้อีกนะแหม
อืม อืม
ก็เลยฝันแล้วจำได้นะแหมก็บ่ฮู้ว่าสิมาบ่มาอันนี้คือรัฐบาลไทยเด้เสี่ยงขอเมื่อคืนส่วนตำลาววันจันทร์น่ะสิขอคืนนี้เนาะค่ะสิเอาไปเสี่ยงว่าสิมาตัวใดมื้ออื่นก็ว่าสิบ่หลายแค้นๆให้พี่น้องเพราะว่าเบิกทรัพย์ก็อยากสร้างอันนี้เด้ออยากปิดทั้งหลังปู่อยากได้ไม้ฝาเฌอร่ามาปิดด้านหลังของปู่หอปู่เฮานี่ล่ะเพราะว่าหอปู่ลมมันแห้งเนาะค่ะบ่มีแนวต้านลมก็อยากขึ้นมุงขึ้นทั้งหลังส่วนทั้งข้างนี่ก็ยังเก็บของอยู่ว่าสิมุงทั้งหลังก่อน เอฟ ซี ก็อธิษฐานจิตเอาเด้อเพื่อได้เพื่อหมานได้มามุงหอปู่หอย่านำกันเนาะค่ะเนาะคือขาดขาดฝาเสื้อล่าว่าซั่นเถาะไม้ฝาเสื้อล่าเดี๋ยวสิขอเพิ่นวันจันทร์นี่ล่ะแต่ว่าสิแก้บนซะก่อนเด้อตามลาวพี่น้องเป็นหยังคือสิแก้บนเพราะว่าเบิกทรัพย์สิเพิ่นเพิ่นให้เฮาเฮาก็ให้เพิ่นเฮาแลกกันนะแหมแลกกันกับปู่กับย่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เนาะเฮาได้แนวทางไปเฮาได้โชคได้ลาภเฮาก็เอาแนวให้เพิ่นสินะบาดนี้จะเป็นไข่นะคะไข่นะคะจะยกแผงมาให้ปู่เลยเนาะค่ะวันจันทร์นะคะให้พิมพ์ว่ารอไว้ผู้ใดรอไลฟ์สดส้มตำลาวนะคะพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะเบิกทรัพย์ติดตามแซ่บๆให้กินเนาะค่ะก็ขอบารมีปู่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาผู้ที่ดูแลและคุ้มครองอยู่ครูบาอาจารย์ให้เป๊ะให้ปังปีนี้เบิกทรัพย์บ่ธรรมดาเด้ เบิกทรัพย์ไปขึ้นคู่มา ไปหาครูบาอาจารย์มาไปขึ้นคู่มาคือว่า สิขอบอกเลขแม่นนะ ผู้ใดตามเบิกทรัพย์ก็สิได้โชคได้ลาภตั้งแต่ตำลาวไป จนฮอดรัฐบาลไทยเนาะค่ะ แล้วแต่สิไปได้ผู้ลางคนเขาเจ้าไปไล่วันก็มีแหม คือจังมื้อนี้ว่าท่านมีหยังเพิ่นก็ไปไล่วันเพิ่นก็เสี่ยงโชคไล่วันสินะเฮาก็บ่ฮู้เพิ่นเสี่ยงตัวใดเนาะ ก็ไปได้เด้อค่ะ เด้ออาจจะไปวันนี้อย่างนี้นะบางที่ออกสามตัวเพิ่นเด้ จะไปเที่ยว รายวันช่วงบ่ายสามจังซี่นะก็มีเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้สามตัวสองตัวเนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็ ปล่อยไปหลายเลขก็บ่ได้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ก็สิเน้นไปรัฐบาลไทยก็แล้วกันมื้อนี้เนาะ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะก็แล้วแต่มันมันเป็นความฝันเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดติดตามไปเรื่อยๆอาจจะได้โชคใหญ่เพราะว่า บ่ได้ขอ อีหยังปีนี้นะ ขอบอกเลขแม่นไปขึ้นคู่แล้วเรียบร้อยเพราะว่าตั้งใจจะสร้างเนาะ สร้างแล้วก็สร้าง ให้ปู่ให้ย่าแน่ แล้วก็สิไปสร้าง กับทางวัดแน่สิทำบุญตามวัดต่างๆไปหลายวัดนะคะ ก็แล้วแต่พี่น้องจะศรัทธาอยากไปทำบุญนำก็ได้อาจจะถวายน้ำ อาจจะแต่ว่าเบิกทราบว่าสิไปถวายปัจจัย มีผู้มีวัดหลายวัดอยู่เนาะเพิ่นอยากสร้างเนาะ แต่ว่ามีวัด หนึ่งเพิ่นเพิ่นขาดเจ้าภาพสีเพิ่นจะทาสีหยังก็ ไอ้ธรรมจักร ขาดเจ้าภาพสีเบิกทรัพย์ก็ว่าสิไปซอยอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าหลังจากไหว้ปู่แล้วเนาะค่ะหลังจากรุ่นวันจันทร์แล้วเนาะค่ะคันมีโชคมีลาภก็สิ พาไปทำบุญนำเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สิมาปิดทั้งหลัง ก็สิขอปู่แคนแคนคืนนี้แต่ว่าเมื่อคืน เมื่อคืนเป็นรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ดใครอยากฟังแล้วกดแชร์ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อตอนนี้ก็ไลฟ์สดทางช่องเนาะค่ะ เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวยปอพารวยปอ อีไตบ่ โอปอพารวยนะคะก็จะเป็นช่องที่ติดตาม ทำคลิปเป็นประจำเนาะค่ะโดยเฉพาะ ช่องของเบิกทรัพย์ก็สิมันสิมาบ่น้อพี่น้องเลขใหญ่เฮาสิมาบ่น้อเพิ่นคือเขียนให้คักแท้ เบิกทรัพย์เอากระดาษให้เพิ่น ฟังดีๆผู้หญิงสองคนผู้ชายสองคนหรือเลขสิมาเบิ่นบ่เหรอ หมู่ใหม่เด้ผู้ชายสองผู้หญิงสองเพิ่นละฮักเบิกทรัพย์หลาย เบิกทรัพย์ก็เลยขอเบอร์โทรไว้ ว่าเออถ้าเกิดว่าเฮากลับเมื่อแล้วเฮาสิได้คุยกันว่าซั่น เพิ่นได้จดเบอร์โทรให้เบิกทรัพย์ก็เอากระดาษให้เรียกปากกาแดงจังซี่ล่ะนี่จังซี่ล่ะนี่ เอาปากกาแดงยื่นให้เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเบอร์เพิ่นมาผู้ชายสองผู้หญิงสองแต่เพิ่นให้เบอร์โทรไว้เบอร์เดียวคือติดต่อกะ เพิ่นอยู่นำกันเพิ่นว่า โอ้มื้อนี้ก็บรรยากาศดีลมดีขนาดเลยพี่น้อง เพิ่นเขียนเบอร์โทรให้เบิกทรัพย์เป็นหมายเลขนะคะ หมายเลข ศูนย์เก้าสาม ศูนย์ห้าสาม เพิ่นเขียนให้นะ แต่เพิ่นแถมสองตัวให้เพิ่นว่าถ้าเกิดว่า บ่ติดก็กดรหัสทางล่างเด้อเพิ่นว่า ตัวใดเฮือเบิกทรัพย์เขียนไว้แน่ เพิ่นเขียนรหัสไว้ทั้งใต้นั่นหกสอง สี่สี่ห้าห้าเพิ่นว่าเป็นรหัสก่อนโทรเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นได้เขียนไว้ทั้งใต้แหมสิเป็นเลขล่างบ่ซั่นดอก
อืม
เบิกทรัพย์เลยคิดว่าแต่ว่าหันบ่คันได้เก่งไปตำลาวเด้ เพราะว่าตำลาวบ่คันได้ขอแหมมันขอเลขรัฐบาลไทยแหม
อืม
เออหรือมันบ่คันได้เป็นตำลาวบ่คันได้เป็นรายวันแหม
อืม
มันเป็นรัฐบาลไทยขอรัฐบาลไทย บาดนี้ ก่อนจะขอเลขเมื่อคืนนี้เมื่อก่อนคือ วันศุกร์เนาะเลขออกไปแล้ว เบิกทรัพย์ก็มาฝัน ฝันคืนวันศุกร์ ฝันว่าอันมีที่อยู่กลางแม่น้ำโขง ฝันว่ามีที่อยู่กลางแม่น้ำโขงแล้วก็เจ้าของนี่ออกไปนั่งอยู่ทางกลางสิเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขง ก็เลยว่าโดดลงไปเบิ่งกันหน้าทางใต้นะว่าซั่นได้โดดลงไปในน้ำ โดดลงไปแล้วไปเห็นใต้สะพานน้ำมันเซาะน้ำโขงไหลแห้งมันหมุนข้อไก่เนาะ มันไหลสาดจากจากไหลแห้งไหล ปรากฏว่าดินอยู่ใต้สะพานแม่น้ำโขงนั่น ดินมันเซาะ เซาะแล้วกลายเป็นถ้ำพญานาคแหมพี่น้อง กลายเป็นถ้ำพญานาคนะคะ เบิกทรัพย์ก็เลยว่าเอ๊ะมันคือเป็นจั่งซี้แต่ว่ากินกินอายดินน่ะหอมหอมในถ้ำหั้นนะ แต่ว่ามันเป็นที่ของเบิกทรัพย์ มันหันฝันบ่เป็นเลขซื่อๆก็คิดว่ามันสิโชค ก่อนหน้านี้คือที่เคยลงไปปล่อย ปล่อยตำลาวไป คือฝันว่างูจงอาง ตัวบักใหญ่เลย ยกคอสูงเพ่แว่อยู่บักสูงบานเพิ่นเลยเลื่อยไป กัดผู้เฒ่าผู้หนึ่ง ผู้เฒ่าผู้หนึ่งก็เลยเป็นลมไปเบิกทรัพย์เลยโทรเอิ้นหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะบ่ทันได้ไปตำลาวอยู่เด้หนึ่งเก้านี่ ก็เลยโทรเอิ้นเพิ่นก็เลย บ่มีไผมาเบิกทรัพย์ก็เลยเอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปงูกับหมู่ผู้หญิงผู้หนึ่งไปนำกัน บาดนี้เพิ่นล่ะ แล่นไล่เบิกทรัพย์แหม หั่นล่ะงูแล่นไล่เบิกทรัพย์ แล่นหนีอย่างตายไปไสก็พ้อแต่น้ำน้ำท่วมว่าซั่นในความฝัน แต่ว่าสิรุ่นมื้ออื่นวันจันทร์ก่อนเนาะค่ะ มีโชคมีลาภก็สิ พาไปเป็นเจ้าภาพสีแล้วก็ตีพื้นข้างหลังให้ปู่เนาะค่ะ ให้ปู่ให้ย่าเนาะค่ะ มักบ่น้อโอปอคือเงียบแต่มื้อนี้ มักตัวใดล่ะ
เหนื่อยครับ วันนี้เหนื่อย
มื้อนี้เมื่อย
อืม
แม่นเลขสิแตกแล้วบ่บาดนี้ เห็นบ่น้อพี่น้องลมแห้งเลย
มันไปหลายที่ครับ
อืมไปหลายหม้อง คือบางที่ก็พาไปวัดเนาะค่ะ เพราะว่าลางวัดเพิ่นก็อยากสร้าง เพิ่นอยากสร้างเพิ่นอยากให้เบิกทรัพย์นี่หาสายบุญไปช่วยสร้างสร้างวัดแหน่